อ้าวก็เป็น อี พี ต่อเนื่องครับ เวลานี้ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที พ่อพลายของเราทำอะไรนะ พ่อพลายของเราก็โยกโยกนะฮะ นี่คือบรรยากาศวันนี้ สวัสดีครับ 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 ยินดีต้อนรับครับ อ้าวกองทราย ไปดู
ใคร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 ใกล้ใกล้กว่ากัน เราน่าจะใกล้กว่าไหม
ได้กี่เส้นแล้วครับพี่
ยังเลยค่ะ
มีแต่ไม่ทราบว่าใช่หรือเปล่า
โอ้ ไหนฮะ
พี่เขาได้แล้วค่ะ
ปกติถ้าตักมาใหม่ๆจะมีนะ ส่วนมากอะถ้าตักมาใหม่ๆยัง
อืม
อันเนี้ยหนูไม่ทราบว่าใช่หรือเปล่าแต่หนูได้เส้นหนึ่งยาวมากอะ
ใช่
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ครับ นี่เศษหญ้า
แต่ดึงดันดึงไม่ขาดอะ
อืม
ไม่ขาดใช่ไหม
ใช่
อ๋อ ถ้าดึงไม่ขาด น่าจะใช่ ถ้าเศษหญ้า
อ่า
ถ้าเศษหญ้าเนี่ย ดึงแล้วจะขาด
ใช่แต่อันนี้ดึงไม่ขาด
อ๋ออันอันเนี้ยไม่ใช่ค่ะอันเนี้ยน่าจะเป็นยายกล้วย
ใหญ่
เดี๋ยวกลัว
ใหญ่กว่า
อืมแต่เก็บไว้ก่อนเพราะว่ามันดึงไม่ขาดดึงไงก็ไม่ขาดเหมือนมีโคนเหมือนมีโคนเหมือนเส้นผม
อ๋อ ได้ฮะ ไหนฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
นี่ไม่ใช่
หนูได้แล้วเส้นหนึ่งอย่างยาว
อืม
อ๋อ อย่างยาว
พี่เขาโชคดีได้เลย
ให้พี่เขาดู
ถ้าอย่างยาวใช่
ยาวมาก
อืม จะเป็นปลายสีทอง โคน โคนสีดำ
ของหนูยาวมาก
ฮะ
ยาวมากสวยมากค่ะ
สวย
สวยมาก อืม
หางเหรอคะ
จริงปะ
โชคดี
เป็นเศษ
เลยเลยเก็บอย่างดีเลยกลัวหล่น หางช้างเขาเอาไปทำแหวน
เพราะว่าส่วนปลายน่าจะเป็นส่วนปลายที่แบบว่าเวลา อ่าพ่อพ่อฟาดนะฮะฟาดแล้วอาจจะหักออกมา
อ๋อ
เพราะส่วนปลายจะเป็นจะเป็นสีขาว
จ้ะ
โชคดี
โอ้โหของดีเลยนะฮะ
อืม
เยี่ยมเลย
นี่ ไปตักไปสักคัน
ตามมาอีกนะคะ
เนาะตักด้วยกัน
เนาะ
มีหลังบ้านนะฮะที่เขากองไม้ที่ว่าเป็นเศษอาหารเศษทรายผมว่าตรงนั้นน่าจะเยอะกว่า
นะคะ
ตรงด้านนู้น อ้าวนี่ฮะ อ่ะดีใจด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมอ่ะนี่ฮะ ก็มี คนที่โชคดี นี่ครับ มาก็เนี่ยฮะหา ขนเนาะของพ่อพลายนะครับ นะแล้วก็ ตักมูลตักทรายไปบูชา เป็นยังไงบ้างพี่
โอ้ยได้เห็นแล้วก็
ได้
เป็นบุญตา
ครับ
เป็นบุญตา
เป็นบุญตาที่ได้เห็น
ค่ะ
อืมเอ้าอันนี้บูชา
ค่ะ อ๋อตะขอค่ะ
ตะขอ
ตะขอ
ตะขอเรียกทรัพย์
ตะขอเรียกทรัพย์ค่ะ
อืม
อยากได้
ครับผมเอาเอาเอา
ไว้ไป ให้ให้พี่เขาถ่ายให้ก็ได้นะคะ
เอาได้ครับได้ครับ
ให้พี่เขาถ่ายให้ก็ได้ จะได้ยืนสู้กันค่ะ
ได้ครับถ่ายให้ฮะเชิญเลยฮะ
จะจะยืนเดียวกัน มันหันมาพอดี
ครับจะยืนดูคู่กันเลยครับผมถ่ายให้อ่ะขยับไปทางนี้หน่อยครับผม อ่า
ไม่ใช่ไปแอบยืนอยู่ข้างๆมามามาแล้ว
หนึ่งสอง
เขาละ
หนึ่งสอง
ผู้พิชิตคนพาล
หนึ่งสอง
อภิบาลคนดี
ครับผม ครับผม
แอบอยู่ตั้งนาน
อ่ะนี่ฮะ ฉากหลังสวยเลยฮะ
อ๋อแล้วแล้วนี่ถ้าถ้าให้ ให้กล้วยก็แบบโยน
เราต้องให้พี่เขาซื้อเอ่อซื้อแล้วก็อธิษฐานแล้วก็ให้ให้พี่เขาโยนให้
โยนให้
ครับผมเราเราชมได้นี่ฮะให้พี่ซื้อแล้วก็ให้ใส่พานมา
เป็นหลอกให้พวกภัยมันต้องสามครั้งน่าเห็นไหม เอามาเอามาบอกเนี่ยแมน แถมแถมแถม เออ
เป็นยังไงบ้างพี่
ฮะ
เป็นยังไงบ้าง
ดีแล้วค่ะว่าก็ยังไม่เลิกไม่แล้ว
อืม
ยังมึนๆซาๆอยู่ข้างในนี่
รับพลังเต็มเต็ม
ไม่แล้ว ค่ะ
แต่มาสัมภาษณ์นะครับจานิด
นะ
ไม่รู้หรอกว่า
จะถามว่ามาอยู่กับช้างเป็นยังไงบ้าง
ก็แค่นั่งลงก็ว่าจะกลับเนาะ
อืม
ก็ไม่รู้
นั่นยังก่อน
ก็รู้แล้วว่าคับแค้นแน่น
บ่อยซ่า
ในสวง
ครับ
แต่ไม่รู้หรอกว่า
อืม
คือคับแค้น
เออเป็นอะไรซ่า
ครับ มีหลายคนที่ที่เป็นลักษณะแบบเดียวกับพี่นะบางคน
ครูไก่แก้วเหรอ
หน้าบ้านเลย
นะ
ล้มปุ๊บร้องไห้อยู่หน้าบ้านเลย
เอาเอาดูดูหน่อยอ่ะครูไก่แก้ว
ก็มี มีเคสของอ่า
สำคัญตอนเย็นๆจะสัมภาษณ์จริงจัง
อ่าคุณแม่ที่มาจาก ร้อยเอ็ดมากับลูกสาว
อ่าเรื่องครูไก่แก้วนะครับลุงพลก็
มากับลูกสาว มานั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างมา
ทำคลิปออกไปมีพี่น้องมาชมอยู่
ในฝัน
เป็นแสนเหมือนกัน
ฝันเห็นท่านตั้งแต่อยู่เมืองนอก
นะครับก็มีพี่น้องเข้ามาชมเยอะทีเดียว
ว่านุ่งขาวมาหาท่านแต่ว่าไปหาขาวไม่ได้ก็เลยได้มาครึ่งท่อน
เรื่องของครูไก่แก้ว อ่าเชิญเลยครับเออคุณตาเชิญเลยนะครับ
อืม
ทีนี้ก็ มาตามสัญญาในฝัน
ครับ
ไม่เคย เคย
อืม
เห็นตั้งแต่ปีเท่าไหร่ปี หกสิบเหรอ ที่เขามาตรวจพจนะที่สารคาม
ครับ
จากนั้นก็ไม่เห็นอีกเลย แล้วก็มาโผล่ที่เนี่ย
อืม ฮะ
แล้วก็เห็น
เงียบหายไปพักหนึ่ง
ใช่
ครับ
แล้วก็อืมก็มาโผล่ที่นี่มาเห็นที่นี่แหละ จากนั้นมาก็ พอเห็นแล้วแค้นแค้นอยู่ข้างใน
อืม
ทีไรก็จะร้องไห้อะไรทำนองนี้
ที่แค้นนี่เพราะว่าเห็นท่านลำบากนะฮะ
ไม่รู้อ่ะ
เห็นท่านลำบาก
มันจะชามันจะชาขึ้นมาเลย
อื ม
เหมือน ว่าท่านก็จะพูดแต่พูดอะไรไม่ได้ นะเข้าใจอย่างนี้แต่แล้วแล้วแต่ใครจะ
ครับ อืม
อ่า
ครับ
คิดพิจารณา อ่า
อืม
จะจะเป็นอย่างนี้แต่ไม่ได้ไม่ได้เป็นคนทรงไม่ได้เป็นอะไร
ใช่ครับ
ไม่ได้เป็นอะไร
เป็นคนที่มีความรักแล้วก็เราเรา
อืมแต่มีความอืมเพราะไปนั่นมันมันมันชาเลย
อืม
คือก็ อยากเหมือนกับท่านว่าคับแค้นในใจอยากจะพูดอะไรเงี้ยแต่ว่าท่านก็พูดไม่ได้นะ ก็คือแต่ว่ากูคับแค้นอะไรเงี้ยคับแค้น
อืม ครับ
แต่ว่าที่ร้องไห้เนี่ยก็ไม่ได้ว่า อ่าทำเอาไม่ใช่
ครับ
คืออยู่ข้างในนี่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 ยังชาอยู่เลยในตัว
อืม
ยังชาอยู่ไม่เลิกไม่แล้วนะ ของที่สั่งเนี่ยไม่ได้เหมือนว่า จะให้ได้จริงๆนะ คือมาเอาแล้วสั่งตั้งแต่อยู่เมืองนอกมัน ตั้งแต่อยู่อังกฤษแล้วโทรมาหาคุณธนบดีเมื่อวานนี้ก็โทรมาว่าพร้อมหรือยัง
อืม
จะไปแล้วนะพรุ่งนี้นะ
อืม
บอกมาถึงแล้วมาจากอังกฤษแล้ว ยังไม่ได้นอนนั้นเนี่ย
ครับ
ที่มาน่ะสองวันสามวันเนี่ยยังไม่ได้นอนเลย
วันนี้นอนดึกค่ะอ๋อ
อืม
นอนไม่ได้ นอนไม่หลับเลย
ที่นู่นกี่โมงแล้วเออคุณรัตยากี่โมงแล้ว
เช้าก็เมื่อคืนก็นอนกะว่าจะนอนแล้วก็ตื่นเช้ามา ก็นอนไม่ได้
ที่ประเทศไทยตอนนี้เวลา
นอนไม่หลับ
สิบเอ็ด
ครับ
เหมือนกับว่าจะเห็น
นาฬิกา สี่สิบห้านาที
จะเห็นตลอดอะไรเงี้ย
อืม
เหมือนกับว่าก็คิดว่า ถ้าพวกเรานี่
ก็ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เราเราพวกว่าถ้าอย่างนั้นก็คือว่า
ได้ยินเสียงลุงนนท์ไหม
จะมาไหมอะไรนะตอนนั้น
อืม
จะมาไหมอย่างเงี้ย
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
นอนไม่ได้
น้ำใจ
ไม่ได้นอน
ที่มีให้
ต้องลุกขึ้นมา
ขอบคุณมาก นะครับก็แวบแวบแวบนะครับก็มามอบให้กับลุงนนท์
นั่ง แล้วก็พอถึงตีสี่ประมาณตีสี่ก็ลงมาอาบน้ำก็รอหลานมารับ ก็พากันออก
จะกลับ จะกลับอังกฤษตอนไหนตอนไหน
อ่าประมาณเดือนมีนามาหก
จะอยู่หลายวันไหม
สวัสดีค่ะ
เดือนค่ะ
อืมมาหกเดือน
ลุงนนท์ชอบ ฟังลุงนนท์พูดคุยกับพ่อพาย
มาหกเดือน ทุกทีก็จะมาเดือนตุลาค่ะแต่ปีนี้ตั๋วเครื่องบินแพง
อืม อืม
ก็เลยต้องมาก่อน
ดูแล้วท่านมีเมตตา
เพราะว่าอ่า
เห็นทีไรลุงนนท์ก็โอ้ยมีความสุข
อะไรนะเดือนตุลาเนี่ยเป็นมันเป็นหน้า
ครับโดยเวลาท่านหันหน้ามาแล้วก็จ้องตาตาของ
หน้าไฮ ใช่ไหม
อืม
ท่านเนี่ย
ตั๋วเครื่องบินก็จะสองพันปอนด์
มันเป็นสายตาที่เขา
อืม
ไปนั้นเลย
เรียกว่าเอ็นดูต่อ
อืม
ก็เลยต้องมาก่อน
มวลหมู่มนุษย์
มาก่อนเนาะ
ใช่ ขนาดมาเนี่ยเครื่องใหญ่ๆยังเต็มเลย
เหมือนพระพิฆเนศนะครับในความรู้สึกลุงนนท์เป็นอย่างนั้น้
โอ
ไม่มีว่าง
สายตาของพ่อ
ครับ
อืม
พายไกรชัยเนี่ยจะไม่เคย
มานี่นี่นี่ชาอีกแล้ว
ดุหรือว่าเกรี้ยวกราด
ฮะ
ชาในตัวอีกแล้ว
เป็นสายตาเป็นแววตา
ครับผม
อืม
แห่งความ
ครับพี่กำลังรับพลังอยู่นะตอนเนี้ย
เวทนาสงสาร
อืมใช่
เอายังไงนั่งชมพ่อพายรับพลังจากพ่อพายไปก่อนนะพี่นะ
ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องของธรรมชาติแต่ว่า
ขอให้เต็มล้นครับ
ในความรู้สึกของ
อืม
ครับผม
ลุงนนท์แล้วก็พี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
ทานข้าวมายังฮะ
ประชาชน
มีมีกับข้าวอยู่
ที่
แวะ
นะ
มาพบเห็นเนี่ย
เออแล้วก็มาค่ะ
พูดง่าย
ครับผม
แวะกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มา
ๆเก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์จะมีความรักและ
ไปครับพี่ อ่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศวันนี้ครับ
พ่อพายและจะต้องกลับ
นี่นะ คุณแม่ทองห่อของเราเป็นยังไงบ้างคุณแม่ทองห่อวันนี้
ขายได้เรื่อยๆค่ะ
ไปเรื่อยเนาะ โอ้ ลูกสาวบ่เนี่ย
หลาน
อ๋อหลานบอกไม่ใช่ลูกใช่ไหม
ลูกบ้านพุ่น
<laughs> รู้แล้วล่ะแต่ จะแกล้งกันถามไปอย่างนั้นอ่ะเออ
แกปะนี่จิบ่มีลูกน้อยได้จั่งใด
เออ
ร้านไส้กรอกข้างหน้าให้หน่อย
อ๋อได้ได้
เอาอุตส่าห์เอาไอ้นั่นมาเมื่อเช้าอ่ะ
อืม อ๋อ
ข้าวต้ม
จ้าเอ
จ้า
<laughs> คุณยายบุญยัง
จ้า
คุณยายบุญยังของเราก็เป็นยังไงบ้างคุณยายผักหมดแล้วบ่
จ้า พักหมดแล้วค่ะพี่กาเหลือแค่นี้อยู่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวแค่นี้
เหลือแค่นี้ จ้ะ เมื่อวานนี้คุณยายกลับไปก็ไปตำมาเพิ่ม
อืม จะตามมาเพิ่มอ๋อมีมะขามเปลือกด้วย มะขามเปียกมะขามเปลือก
จ้า จ้า จ้า
<laughs> เปียกกับเปลือกเออคนละอย่างกันนะ เปลือกก็คือยังไม่แกะเนาะเปียกก็คือยังไม่แห้งนะครับเออ
เออ
นี่ฮะ
ไม่ถึงก็มีค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้กับ ชาวบ้านเนาะที่นี่ที่เอาของมาขายให้กับคุณยายนะครับหลายๆท่านที่มาขายของ
จ้า
ให้กับแม่ลูกอ่อนด้วย
จ้า
โอ้แม่ลูกอ่อนนี่บ้านไกลกันไหมเนี่ยทางนู้น
บ้านอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ นู่นนู่นอุ้มอยู่นู่นแม่ลูกอ่อน
จ้า
อืม เอาของเก็บผักเก็บหญ้ามาขาย
เอาลูกมาด้วยเอาลูกมาด้วย
อืม
ลูกเขาเองน่ะ
ครับไม่ใช่หลานใช่ไหม
ไม่ใช่หลานคนนั่นกับลูกเขาที่นั่งอยู่คนน้อยๆขายผักน่ะลูก
อ๋อ ลูกลูกลูกกับลูกอ่าหัวปีท้ายปี เออ เอาเอาขอบคุณคุณยายครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
เอา ฝากสนับสนุนครับของคุณยายแล้วก็ เอ้าเจ้าของไปไหนแล้วเนี่ย
อันนั้นตะไบนู่นตะไบตะไบ
อ๋ออ๋อ อ๋อวันนี้ผู้เอ่อเอ่อพี่ผู้ชายมา อ๋อคุยไม่ได้ นางอ่านี่นี่
อีกไอ้ปูไปได้
บอกบ่ช่วยลูก
อ๋อ
เออ
ส่งคนใบ
อ๋ออ๋อ ครับผมเอาเอา
เอฟเอฟไปดูดิไปดูดิ
ครับ
เอฟ
บ้านอยู่แถวไหน
ผู้จับเปิดเออโอ้โอ้เลย
ครับ
เออ
ครับ โอ้
เออนี่
โอ้ ครับครับเอาพี่
เอฟเอฟ
ครับผมขายดีนะครับ
เอฟ
ครับผม อ๋อ ครับ เปลี่ยนเปลี่ยนคนมาวันนี้เปลี่ยนกันมา
คือยกมือเอาอย่างเงี้ยขายของ
อืม
เอาไปเลยเอาไปเลย
<laughs> เออเอาเอาเอา
ป้าน้อยป้าน้อย
ป้าน้อย
คนที่เอาหน่อผามาป้าน้อยคนที่ใส่งอบอ่ะ
ครับ
เพราะว่าป้าน้อยป้าน้อย
อันนี้เป็นลูกชายป้าน้อยมาเนี่ย
น้องเขย
เป็นน้องเขยน้องเขยป้าน้อย
โอ้ดีโอ้ดีดูใจโอ้ดี
ครับอืม
โอ้ผมเป็นปปนา
อ๋อแล้วคุยกับลูกค้าอ๋อเรามีราคาอยู่แล้ว มีราคาบอกอยู่แล้วเนาะ
เออเขาเขียนไว้แล้ว
อ๋อเขียนไว้แล้ว
แกเขียนไว้เอง
เออไปเลย
อ๋อเขียนไว้
แก
เออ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 
อยู่แล้ว มีราคาบอกอยู่แล้ว เออมีราคาบอกถุงละสี่สิบบาทยี่สิบบาทแล้วก็
เออ
เออมีราคาบอก
บาท
อืม แล้วก็มีผู้ช่วยด้วย
บาท
ถ้าอธิบายไม่ได้ก็จะเป็น
เดี๋ยวคุณยายบอกเขา
คุณยายช่วยบอกอีกทีหนึ่งช่วยขายอีกทีหนึ่ง
ช่วยบอกช่วยบอก
ครับผม เอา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 ขอบคุณครับ ขายดีเด้อ
จ้าขอบคุณค่ะ
ไปดูด้านหน้าครับ อ้าว
มาแล้วสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างวันนี้ สวัสดีจ้า
เขินเขิน สวัสดีค่ะยังลูก
เป็นอย่างไรบ้างสวัสดีจ้าหนูน้อย
สวัสดีจ้ายังคะ
สวัสดีจ้าเอ้ยเขินเขินเขิน
เขินค่ะ
นะฮะ
จ้ะ
วันนี้ก็ เหมือนเช่นเคย
เหมือนเช่นเคยค่ะ มีถั่วมีหน่อไม้ต้ม มีมะนาวผักเหมือนเดิม
อ๋อ อันนี้ผักสวนผักแม่ลูกอ่อน
จ่ายแล้ว
อื มนะฮะนี่ฮะ โอ้มีลูกสาวมาช่วยขายด้วย
ใช่แล้วค่ะ เสาร์อาทิตย์ปิด
สุดยอดเลย
ปิดโรงเรียนมาขาย
อ๋อ ไม่ได้ เรียนหนังสือก็มาขาย ผัก ช่วยแม่
จ้ะ
<laughs> เออเรียกลูกค้าด้วยนะ เออเนี่ยเรียกเลยเดี๋ยวคุณเอ่อป้าจะช่วยสนับสนุนนะ
ขายอะไรบ้างคะน้องหนูบอกเคยสิลูก
หน่อไม้ต้มค่ะ แล้วก็ผัก
ถุงละเท่าไหร่คะลูก
ถุงละยี่สิบค่ะ
หนูพูดสิมีมะนาวถุงละยี่สิบหนูมีอะไรบ้างลูก
เอ่อมีถุงละยี่สิบบาท
โฆษณาขายหนูมีอะไรบ้างวันเนี้ย
อ๋อ
เอาเร็ว
หน่อไม้ต้มถุงละยี่สิบบาท
มะนาวถุงละยี่สิบหนูก็บอกไปสิคะ
อ๋อมะนาวถุงละยี่สิบปอดนะฮะถุงใหญ่มากครับถุงละยี่สิบบาทฮะ
ค่ะ ถั่วก็กำละยี่สิบค่ะ
ฮะ
บอกลุงก็สิขายตะไคร้สิบบาท
ตะไคร้สิบบาท
ค่ะ
อือหือมี อ้าวสุดยอด
จ้ะ
<laughs> นี่ฮะ มากันทั้งครอบครัว
ค่ะมาทั้งครอบครัวค่ะวันหยุด
อ่าบ๊ายบา
บ๊ายบายอุดหนุนหนูนะคะ
ยบ๊ายบาย <laughs> อ่ะอ่ะขอบคุณครับ
ค่ะ
เออบ๊ายบายบ๊ายบาย
คนน้อยไม่ได้ กำละยี่สิบค่ะ
กำในยี่สิบ อ่าอ้าวคุณ
ส้มโอถุงละสามสิบห้า
เป็นยังไงบ้างเอ้าผักผักดอกแคหมดแล้วบ่เนี่ยเดี๋ยวแต่พริกเนาะ
ไม่ได้เอามามีแต่เพียงอย่างเดียววันนี้จ้า
อ๋อ ครับผม นี่เอ้าอันนี้บางลงเยอะเนี่ย
บางแล้ว
โอ้เอาเอาเดี๋ยวก็จะหมดละ
จ้า
เก็บไข่เขา
ไม่เอาแล้วก้มหน้าแล้วคนนั้น
เขาเขาไม่พูดน้ำตรงนั้นนะ
เออเอาเอา เอาเอาพักผ่อนพี่รัฐสู้ๆนี่เอา
เป็นผู้รักษาการจะไปคุยพร่ำเพรื่อไม่ได้ หน้าที่
<laughs> เอาดิฮะไส้กรอกนะครับนี
ครับไส้กรอกค่รับ
โอ้นะฮะ มาจำหน่ายอยู่ตรงนี้เนาะ นี่ฮะ โอ้ข้อใหญ่ทำเองเลยพี่
อันนี้รับมาครับ
โอ้แต่ทำไมข้อใหญ่มากเลย
ครับ อันนี้จะเป็นเจ้าเจ้าเจ้าประจำครับ
อืม โอ้เป็นไซส์บิ๊กเลยอะ
ครับเป็นลูกค้า
แล้วก็ขายราคาไม่แพงด้วย
ไม่แพงครับแต่ก่อนเป็นลูกค้าเขา
เออ อ๋อเหรอ
ชอบทานมันอร่อยก็เลยเอามาขายครับ
โอ้เนี่ยฮะไส้ใหญ่มากครับ
ครับชิ้นใหญ่
ชิ้นใหญ่มากดูสินะฮะ มีกี่รสชาติ
มีรสชาติเดียวครับ แต่ถ้าข้ามคืนนี้จะรสออกมาเปรี้ยวนิดหน่อยครับ
อ๋อ
เพราะส่วนมากจะรับมาวันต่อวันจะรับมาไม่เยอะครับ
วันต่อวัน อืมเอามาพอได้ขาย
ครับ
อืม เราก็จะมีออเดอร์ล่วงหน้าไว้แล้วว่าเออเราจะขายเท่าไหร่แต่ละวันให้เขาเตรียมของไว้ให้
ครับ
นะแต่ ใหญ่มากครับเนื้อ
ต้องโทรต้องโทรไปก่อนครับเพราะว่าเจ้านี้
ต้องโทรไปบอกเขาก่อน
ต้องโทรไปล่วงหน้าก่อน
อืม จำหน่ายที่ข้อเท่าไหร่ครับพี่
สิบห้าบาทครับ
สิบห้าบาทนะฮะ
ครับ
โอ้โหเอาใครมานะพี่ อ่าบ้านพ่อพลายเอกชัยก็แวะมาอุดหนุนกันได้เนาะนี่ฮะทำไปเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ด้านหน้านี่ นี่ฮะข้อละสิบห้าบาทข้อใหญ่ๆนะไส้ใหญ่ๆนะครับ ไส้ทะลักนะฮะ นะแซ่บๆได้เลยนะครับเป็นของทานเล่นได้เลย บรรยากาศล่าสุดศูนย์ช้างทองคำครับอ้าวฝากอุดหนุนชาวบ้านฝากเป็นกำลังใจให้กันเวลานี้นะครับบรรยากาศ วัน อาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กันยายนสองห้าหกหกนะครับนี่ลมพัดเย็นสบาย <laughs> อ่ะขอลงคลิปก่อนครับสวัสดีครับ